สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่าน คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคมนะครับ เดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับ ไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนะครับ ก็เกือบจะทั้งเดือนนะครับ ดาวประจำตัวดาวพระพุธเนี่ยท่านสถิตอยู่ในราศีธนูนะครับ เป็นเรือนพันธุของลัคนา ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับ จะมีความ ผูกพัน มีความเกี่ยวข้องอยู่กับญาติพี่น้องเป็นส่วนใหญ่ หรือมีกิจกรรมที่จะทำร่วมกันนะครับ หรือตัวชาวลัคนาราศีกันย์เองในเดือนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการซื้อทรัพย์สินนะครับ เข้ามา ในบ้านนะครับ อาจจะเป็น บ้านก็ได้ รถก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นเครื่องมือสื่อสารนะครับ เป็นเครื่องมือของใช้ต่างๆเนี่ย อาจจะมีการจัดซื้อจัดหาเข้ามาให้กับครอบครัวของตัวเอง หรือกับญาติพี่น้องของตัวเองก็เป็นไปได้นะครับ เพราะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารอยู่แล้ว พออยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยทำให้อาจจะมีการซื้อเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารเพิ่มเติมในช่วงเดือนนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ยังไงในเดือนนี้ชาวราศีกันย์ยังไงก็จะมีกิจกรรมนะครับ มีส่วนร่วมอยู่กับญาติพี่น้องของตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ดาวพระเกตซึ่งอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยท่านก็เล็งดาวประจำตัวในราศีธนูด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวโน้มของเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์ แต่พอวันที่ 26 ธันวาคมนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านยกย้ายออกจากราศีธนูเนี่ยเข้าราศีมังกรเนี่ยท่านก็ไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับ ในช่วงปลายปีพอดีทำให้ตัวชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมมีความสุขสนานรื่นเริง ในช่วงปลายปี หรืออาจจะได้มีการหยิบจับหรือทำอะไรกับสิ่งใหม่ๆในช่วงปลายปีก็เป็นไปได้นะครับ เพราะดาวพระพุธเนี่ยย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยร่วมกับดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระเสาร์นะครับ พอดาวพุธอยู่กับคู่กับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำแหละนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของดาวเจ้าเรือนการเงินเนาะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนสุภะทำให้อาจจะช่วงปลายปีเนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์นะอาจจะมีรายได้เพิ่มเติมหรือรายได้เสริมขึ้นมาได้นะครับ ในช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะมี การเดินทางไกล แล้วก็นำเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยเข้ามาให้กับชาวราศีกันย์ก็ได้ แล้วก็ดาวพุธก็ยังอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วยนะครับในราศีมังกร ซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนของเจ้าเรือนปุตตะอยู่แล้ว ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานนะครับ บริวารคนอายุน้อยกว่า หรือคนในปกครองหรือลูกน้องก็ได้นะครับ ดาวพุธเนี่ยอยู่ร่วมคู่กับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับ ดาวคู่นี้เนี่ยได้เป็นคู่สมพลกันนะครับ ก็ทำให้มีกำลังเพิ่มมากขึ้นอยู่ในเรือนของปุตตะ ก็ทำให้อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยอาจจะมี รายได้นะครับมาจากหลายๆทางเลยค่อนข้างมีความมั่นคงมากเรื่องรายได้ในช่วงปลายๆเดือนนี้นะครับหรืออาจจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของหลานนะครับอาจจะนำโชคลาภมาให้กับชาวราศีกันย์เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับในช่วงปลายๆเดือนนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับเรื่องต่อมาเนี่ยครูพีจะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์ของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยไปอยู่ในราศีมังกรนะครับ อยู่ในราศีมังกรเนี่ยก็คือเจ้าเรือนปุตตะนะครับทำให้การเงิน โดยรวมแล้วเนี่ยในเดือน ธันวาคมเนี่ยการเงินเนี่ยก็จะมีรายได้นะครับเข้ามาอย่างแน่นอนอาจจะได้มาหลายๆทางแต่ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยดาวการเงินดาวพระศุกร์เนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเกษตรเจ้าเรือนของราศีมังกร ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เนี่ยดาวคู่นี้เนี่ยครับ6 7เนี่ยพอมาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันเป็นดาวซึ่งจะค่อนข้างจะมีความอึดอัดมีความขมขื่นนะครับเรียกว่ารายได้ที่จะได้มาเนี่ยอาจจะมีการ โดน บุคคลอื่นเนี่ยอาจจะมีการกลั่นแกล้งก็มีความเป็นไปได้นะครับอาจจะมีความอิจฉาริษยาที่ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยมีรายได้มาจากหลายๆทางในช่วงเดือนนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ยังไงยังไงเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยพออยู่ในเรือนนี้แล้วเนี่ยนะครับยังไงก็ ต้องบ่งบอกว่ารายได้เนี่ยยังไงก็จะ ได้มานะครับไม่ขาดมือเรื่องต่อมานะครับครูพีจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีกันย์นะครับดาวการงานเนี่ยก็คือเป็นดาวพระพุธนะครับทีนี้ดาวพระพุธเนี่ยก็คือเป็นดาวดวงเดียวกันกับลัคนานะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านสถิตในราศีธนูนะ แล้วก็อยู่ในเรือนของพันธุด้วย คืองานของคนลัคนาราศีกันย์เดือนนี้เนี่ยจะต้องมีงานซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับ ญาติพี่น้องนะครับมีเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับ คนลัคนาราศีกันย์ หรือว่างานของคนลัคนากันเนี่ยอาจจะเป็นงานซึ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกับประเภทอสังหาริมทรัพย์หยวดยานพาหนะบ้านที่ดิน ทั้งหมดตรงนี้รถนะครับสิ่งของที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ทุกๆอย่างเนี่ย หรือเป็นของใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับทุกอย่างเนี่ยอาจจะเป็นงานประเภทนี้ซึ่งจะนำผลประโยชน์มาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับตรงนี้เพราะว่างานของ เดือนนี้เนี่ยพออยู่ในราศีธนูเนี่ยซึ่ง มีความเป็นมิตรต่อกันนะครับดาวพุธอยู่ในเรือนของ ดาวพฤหัสคือราศีธนูเป็นมิตรต่อกันนะครับทำให้การงานในเดือนนี้อาจจะต้องมีงานซึ่งจะต้องเป็นการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงดูแลนะครับเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งต่างๆนะครับในเดือนนี้เนี่ยการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างมีงานทำมีความราบรื่นเป็นอย่างดีนะครับ พอๆกับตัว วาสนาของคนลัคนาราศีกันย์เองซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกันก็คือดาวพระพุธอยู่ในเดือนนี้นะครับอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของการงานในเดือนนี้นะครับยังไงก็การงานเนี่ยเดือนนี้มีความก้าวหน้าแน่นอนผ่านไปได้อาจจะเจอปัญหาบ้างอุปสรรคบ้างนะครับแต่ว่าเป็นปัญหาซึ่งชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานตรงนี้ให้ผ่านไปได้แน่นอนนะครับในเดือนนี้ เรื่องต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสุขภาพเนี่ยอาจจะมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นหายๆอยู่เรื่อยๆนะครับอยู่ตลอดเวลาทำให้สุขภาพช่วงเนี้ย ช่วง หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยสุขภาพอาจจะไม่ค่อยมีความแข็งแรงสักเท่าไหร่ แล้วก็ในเดือนนี้เลยเนี่ยนะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ย ก็ต้องระวังอยู่ เกี่ยวกับเรื่องของ ดาว พระอังคารกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวคู่อุบัติเหตุเนี่ยอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยอยู่ในเรือนภพของสหัชชะนะครับอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง การเดินทางใกล้ๆหรือการติดต่อสื่อสารนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของ เพื่อนฝูงสังคมนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับการไป เข้าสังคมเพื่อนฝูงการเดินทางติดต่อสื่อสารนะครับหรือการไป สังสรรค์หรือการที่ชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยมีการไปปรับปรุง ต่อเติมหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของอาจจะเป็นบ้านรถหรืออะไรพวกนี้นะครับอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัว คนลัคนาราศีกันย์ได้ตรงนั้นก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแต่ว่าถามว่าอุบัติเหตุนี้จะรุนแรงไหมก็ต้องบอกว่าไม่รุนแรงนะครับถ้าเกิดขึ้นก็จะเป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นกับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเราระมัดระวังไว้ได้ส่วนหนึ่งก็อุบัติเหตุอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีกันย์ก็ได้นะครับตรงนี้แล้วก็ดาวพฤหัสเองเนี่ยดาวคุ้มโทษคุ้มภัยเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยท่านก็ยังคงอยู่ในราศีกุม อยู่ในเรือนอริของลัคนาพฤหัส5เนี่ยอยู่ในราศีกุมนะอาจจะกุ้มโทษกุ้มภัยให้กับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยได้ไม่มากสักเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ในเรือนที่เสียนะครับดาวพฤหัสในช่วงนี้นะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับความรักของคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยดาวความรักดาวคู่ครองเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ ทีนี้ในช่วงเดือนนี้เนี่ยดาวพระพฤหัสเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยท่านก็สถิตอยู่ในราศีกุมเป็นเรือนอริของลัคนานะครับ คนที่ มีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วในเดือนนี้เนี่ยพอดาวคู่ครองเนี่ยตกเรือนอริเนี่ยอาจจะเป็น อาจจะเกิดปัญหานะครับ คืออาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ มี เรื่องที่จะต้องมา ปรับปรุง หรือมีเรื่องที่ต้องนั่งคุยกันแก้ไขกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆ หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะสำหรับบางคนก็ คู่ครองนะครับ อาจจะมีการเข้ามาดูแลนะครับ เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานของ คนลัคนาราศีกันย์ ซึ่งเป็นปัญหาซึ่งอาจจะแก้ไขไม่ได้ คู่ครองอาจจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานตรงนั้น ให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนที่ดีหนึ่งส่วนหนึ่งของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ ส่วนคนโสดนะครับ คนโสดซึ่งยังไม่ได้มี ใครเข้ามาในชีวิตนะครับ พอดาวคู่ครองดาวพระพฤหัสเนี่ยท่านอยู่ในราศีกุมนะครับ แล้วก็ อยู่ในเรือนอริด้วย ดาวราศีกุมเองเนี่ยดาวเจ้าเรือนก็คือเป็นดาวพระราหูนะครับ พอเป็นดาวพระราหูเนี่ยดาวคู่ ตรงนี้เนี่ยคือในช่วงเดือนนี้เนี่ยใครที่ยังโสดอยู่แล้วอาจจะพบเจอใครบางคนนะครับ ตรงนี้ก็ครูพีก็ต้องบอกว่าก็ดูให้ดีๆนิดนึงนะครับ เพราะดาวพฤหัส5เนี่ยอยู่ในราศีกุมเนี่ยทำให้ คนลัคนาราศีกันเนี่ยบางทีพบเจอใครเนี่ยอาจจะพบเจอด้วยความที่ หลงเขาได้ง่ายๆนะครับ หลงเขาแบบไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลย จะถูกจะผิดก็ชอบคนนี้แหละ อยากจะเข้าไปคบหาสมาคมด้วย เขาอาจจะเป็นคนซึ่ง มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ หรือเป็นคนซึ่งอาจจะมีใครจับจองอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าเรามีความที่ว่าเราถูกตาต้องใจแล้ว เราต้องการอยากจะได้เขาตรงเนี้ย ตรงนี้ต้องไตร่ตรองให้ดีๆนะครับ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ และอยู่ในเรือนอริด้วยนะครับ จะสร้างปัญหาตามมาทำให้ เกิดปัญหาพัวพันกับชีวิตของคนลัคนาราศีกันได้ ครูพีเลยต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยยังไม่เหมาะกับเรื่องของการที่ชาวลัคนาราศีกันนะจะมีใครสักคนหนึ่งนะครับ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยถ้าครูพีแนะนำก็ขอให้อยู่กับตัวเองนะครับ อยู่กับงาน อยู่กับหน้าที่ของตัวเองไปก่อนจะดีกว่า ที่จะมุ่งเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักสำหรับคนโสดนะครับ ก็ยังไงเนี่ยเรื่องของคู่ครองเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสจังหวะดีๆ เข้ามาในชีวิตของคนลัคนาราศีกันแน่นอนไม่นานนะครับ ยังไงก็ติดตามครูพีไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะว่าจะดีไม่ดีมากน้อยยังไงนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยจังหวะชีวิตเรื่องของคู่ครองเนี่ยยังไม่ได้ให้คุณกับดวงชะตาสักเท่าไหร่นะครับ แต่รับรองว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ช่วงไหนเดี๋ยวครูพีจะบอกรับรองว่าดีกับดวงชะตาและดีมากด้วยช่วงนี้เนี่ยคือก็ขอให้ มองไปก่อนได้อย่าเพิ่งไป จริงจังมากนักนะครับ หรือในช่วงเนี้ยในเดือนธันวาคมเนี่ยก็อย่าไปลุ่มหลงมัวเมากับใครบางคนมากนักนะครับ ดาวมันจะพาเราไปนะครับ ในตรงนี้ครูพีก็ต้องบอกไว้ว่ามัน จะเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่ แต่ก็ขอยับยั้งชั่งใจนิดนึงเนาะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะครับ สรุปโดยรวมของคนลัคนาราศีกันย์ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ดวงชะตาวาสนาอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความพัวพันอยู่กับเครือญาติญาติพี่น้อง หรืออาจจะได้หยิบจับได้แตะต้องสิ่งของใหม่ๆนะครับ บ้านรถที่ดินหรือของใช้นะครับ เครื่องเรือนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะเข้ามาอยู่ใน ครัวเรือนในครอบครัวเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้หยิบจับได้ซื้อจับต้อง หรือมีความอยากได้ของคนลัคนาราศีกันย์นะครับ เรื่องการงานก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ ให้คุณกับดวงชะตานะครับ การงานก็จะมีความผูกพันกับญาติพี่น้อง อาจจะมีญาติพี่น้องเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงานนะครับ หรือการงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของประเภทอสังหาริมทรัพย์ หรือข้าวของเครื่องใช้ทุกๆอย่างในเดือนนี้เนี่ยก็จะให้คุณกับดวงชะตาอาจจะมีการแก้ไขปัญหางานที่มีปัญหาอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าการงานก็จะผ่านไปได้นะครับ การเงินก็ต้องบอกว่ามีรายรับหลายๆมาจากหลายทางแน่นอนนะครับในเดือนนี้ แต่อาจจะได้มาแบบเหนื่อยนิดนึงนะครับ ติดขัดบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไงการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดี ได้เงินหลายทางเงินไม่ขาดมือแน่นอนในเดือนนี้นะครับ ส่วนความรักคู่ครองคนมีคู่อยู่แล้วก็ประคับประคองกันไปให้ดี อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ถ้ามองในมุมที่ดีก็คู่ครองอาจจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา ซึ่ง เป็นปัญหาของเรื่องการงานภาระหน้าที่ของคนลัคนาราศีกันย์ ซึ่งชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยแก้ไขไม่ได้ แล้วก็คู่ครองเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ก็จะเป็นผลดีกับดวงชะตานะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ก็ต้องเตือนว่าอย่านะครับ อย่าไปใช้อารมณ์ของตัวเองนะครับ มากกว่า การใช้สตินะครับ อาจจะสร้างปัญหาขึ้นได้ในการที่จะพบเจอกับใครบางคนนะครับ ครูพีอยากให้รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่เดือนไหนครูพีจะบอกว่าจะให้คุณกับดวงชะตานะครับ ยังไงก็ครูพีฝากชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ใครที่ต้องการอยากจะรู้ดวงชะตาของตัวเองแบบเจาะลึกนะครับ สามารถติดต่อสอบถามครูพีมาได้ทางไลน์เพื่อเช็คดวงชะตาพื้นดวงชะตาตัวเองนะครับ ว่าดีไม่ดีอย่างไร การพยากรณ์ของครูพีของลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้เนี่ยเป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆนะครับ เป็นก็คือโดยทั่วๆไปนะครับ บางคนอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคน ถ้าดวงชะตาพื้นดวงของบางคนเนี่ย ถ้าอายุจรไม่ให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย ครูพีทายว่าดีเนี่ย ก็อาจจะไม่ดีมันก็เป็นไปได้นะครับ อย่าเพิ่งตำหนิครูพีนะว่าพยากรณ์ไม่ตรงนะครับ ลึกๆแล้วต้องดูที่พื้นดวงชะตาเป็นหลัก แต่โดยทั่วไปโดยองค์รวมที่ครูพีทายไปเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งนะครับ อย่างน้อย 50% จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากชาวลัคนาราศีกันย์ก็ช่วยกดติดตามครูพีกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ครูพีด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ครูพีในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อๆไปเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้รับชมรับฟังกันนะครับ หรือบางช่วงบางเวลาอาจจะมีเรื่องราวหรือบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์โดยตรงครูพีก็จะนำคลิปมาลงไว้ให้เพื่อได้ติดตามกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ครูพีฝาก เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ